นี้
<laughs> เอาเมื่อกี้ท่าเขายังไงนะ
จวดจ้าพี่น้อง
เออ
เสียเสียจัดให้ครับ
เออ นี่นี่คือคนส่งรถโอ้โหใส่ถุงใส่ทองนะ โอ้โห
ปลอมครับปลอม
นี่คือคนส่งรถของเรานะครับโอ้โหแน่นอน
อันนี้อันเนี้ยเสียเสียจัดให้ครับ
แน่นอนจริง
เสียหลีอันนี้นี่เห็นคนส่งรถบ่อยๆนี่คนนี้นะครับเสียหลีเขาเรียกว่าส่งถึงที่วันนี้จะไปไหน
ไป สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครอยู่ติดไหนแล้วนะที่บ้านไหม
ครับ เกือบเกือบครับ
สมุทรสาคร
แล้วแต่เสียเสียจะจัดให้ครับ
อ่าได้นอนหรือยังเนี่ย
นิดนิดนิด
เอ่อปลอด
ตาแดงแล้ว
ปลอดภัยทุกคันแน่นอน
อืมถึงมือทุกคันเลยครับ
ๆ
ลูกค้าสบายใจได้ไม่ไม่ใช่ขับไปแวะเติมไปนะ
อืม รับ รับปากว่าถึงมือทุกคนครับ
อ่า
แต่สภาพแล้วแต่
สภาพไปไหนเอาไปเอาไปเคลมประกันเอาเอง
อันนั้นแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะคิดนะครับ
เอาดีดีเอาดีเออสบายใจได้
ปลอดปลอดภัยครับ
เออเราว่าอาจจะฮาหน่อยแต่ว่าเวลาทำงานจริงเราเน้นความปลอดภัยลูกค้า
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เออไม่ว่าจะเป็นการขับรถขับเรือไม่มีกินเหล้าขับไปด้วยกินไปด้วยไม่มี
ไม่มีเรือนะ
มี
ไม่มีเรือนะครับ
ไม่มีเลยอะ
ไม่มีเรือแต่แต่แต่รับปากว่าปลอดภัยทุกคันครับ
อ่า อ่ากินเหล้ารถเอ่อมาถึงนี่ค่อยกิน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปขับไปด้วยกินข้างทางไปด้วย
มีบ้างเป็นบางเวลา
สบายใจได้คือเขามีระเบียบวินัยอยู่แล้วนะสำหรับลูกค้าที่
ครับ
รอรับรถอยู่ก็สบายใจได้คนนี้เข้าไปก็ฝากต้มไก่ต้มปลานะซอยห่างก้อยเนื้อไว้รอเขาด้วย
แมนแมนแมน
เออนะ
แมนครับ
แบบไป ไปครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดยัง
ไม่ไปแค่สามจังหวัดภาคใต้ครับ
ทำไม
มันไกลตัวใจไม่
ไก่พวด
รอลูกค้าซื้อครับไปได้ตลอดนะครับ
อ้าวแต่มีบางคนเขาก็ไปอยู่เนี่ยแต่ว่ายังไม่ถึงคิวเราเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพวกเวลาเขาแท็กคิวเราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำไมไม่ไม่ว่าง
เราไม่ไปครับไม่ว่าง
เรา เราทำเป็นไม่ว่างผมติดธุระเอออะไร เห็นในกลุ่ม
ไปไม่ได้
ฮะ
ไม่ว่างครับ
เออไม่ว่างติดธุระด่วนมีงานตัดไม้
ครับ
มีงานนั่นงานนี้ขึ้นมาเลย
นั่นนิดนิดนิดหน่อยครับมันมันเป็นเหลี่ยมของเรา
อ๋อเป็นเหลี่ยม แต่ก็ส่งแต่ก็ไปทั่วประเทศไทย
ไปทั่วประเทศครับ
เออทีมงาน
อย่างเช่นพวกนี้รอรับได้เลยครับ
ที่ไหน
สมุทรสาครครับสองคันครับ
สมุทรสาคร โอ้โหขับสองคันเลยเหรอคนเดียว
ลากไปครับ
อ่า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 ครับพี่น้องคำคำมาหานี่คือพี่อะไรนะพี่กรณ์คนขับอ่าคนส่งรถของเราสบายใจได้หายห่วงปลอดภัยนะส่งถึงมือลูกค้านะขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทาง
ครับ
นะลูกค้าออกไปก็ร่ำรวยถูกหวยกันหลายคนแล้ว
โอ้เยอะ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 นะครับเยอะเยอะจริง
อ่า แล้วบางคนก็โทรมาหาไอ้เสียมด้วย
ว่า
อ่าไอ้เสียมครับไม่มีตังค์จ่ายค่างวด
อ๋อ <laughs> อันนี้ต้องหาพี่เจมส์แล้วครับ
โอ้กูนึกว่ามึงถึงเลข
<laughs>
มาตามจากจังหวัด
โอ้พี่เจมส์นี่ตายห่าแล้วเนี่ย
ฮะ
ลูกค้าราคาเนี่ย
เหรอโอเคโอเคโอเคลูกค้ารอโอเคครับพี่เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับแค่ทีมส่งรถของเราครับนะก็จะเอารถนะรถเขาล้างมีทีมล้างรอล้างรอเรียบร้อยบางเคสก็จะบางบางเคสเขาก็จะ
อ่าสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
รับรถประมาณแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเนาะ นะบางคนอยู่อีสานนะสินะไอ้เสมคอยมีเลิกอ่าหกโมงเด้อเก้าโมงเก้านาทีเด้อไม่ฮอดเด้อนะทีมส่งรถเขาก็จะกะเวลาเขาจะออกเดินทางตั้งแต่ตีสามตีสี่รถเขาก็จะเอาไปเตรียมพร้อมๆในแต่แรงนี่เขาก็จะไปกลับบ้านไปอาบน้ำอ่านอนประมาณตีสามตีสี่เขาก็จะออกเดินทางไปถึงมือลูกค้าตามเลิกตามเวลา นะโอเคครับครับพี่น้องนะก็ประมาณนี้นะนี่เขากำลังเตรียมรถไปส่งมืออื่นเช้านะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะบ่ได้เก็บตังค์จากบาทเด้อบ่บ่มีค่าอ่าเซ็นสัญญาก็ให้ฟรีส่งรถก็ให้ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับส่วนน้ำจิตน้ำใจที่ให้เขาห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งอันนั้นเรื่องของเจ้านะมีเขามีน้ำซ้ำปลาก็เลี้ยงเลี้ยงก็ได้บ่เลี้ยงก็ได้
แม่น
<laughs> โอเคครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับสำหรับลูกค้าทั่วประเทศไทยที่จองรถผ่านออนไลน์โดยไม่เห็นรถครับผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ